ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บช่วงด้านหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็ถัดไปข้างหน้า ด้านบนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ด้านล่าง curve ตรงที่วงไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นการตัดผมแหว่งของลูกค้ามาก็เลยเดี่ยวผมยาว เราก็จะเก็บขอบให้ดูมีความแบบหน้าผากแคบขึ้นโดยใช้ลายนี้เพิ่มขึ้นไป เพราะว่าส่วนแรกเลยลูกค้าไม่มีผมตรงนี้เนาะก็จะทำให้หน้าผากดูกว้างนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเก็บรายละเอียดให้ครบตรงนี้หมดเลย เก็บหมดเลยนะคะ ที่วงไว้ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหลังทำเสร็จว่าออกมาสวยไหมนะคะ ค่ะด้านหลัง โอเค ทุกคนตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักเป็นไรผมสั้นแบบจับช่อนะคะอันนี้ทรงนี้สามารถปล่อยผมยาวได้ ตัดผมทรงทหารตำรวจได้นะคะ แล้วก็จะเป็น skinhead สักเบอร์ 2 ก็เข้าหมดเลยนะ เป็นไรผมที่มีความเข้ากับหลายทรงนะคะ สามารถปล่อยผมยาวได้ เป็นรองทรงไว้เสยผมหรือแบบเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ลูกค้าก็จะปล่อยผมยาว แล้วตอนแรกนะคะ จะมีบริเวณนี้เนาะที่มีความขาว ตอนนี้ก็จะเห็นเหมือนมีเส้นผมอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้เลยนะ เห็นดูมีผมหนาขึ้นนะทุกคน แล้วก็เห็นสวยนะคะ ดูมั่นใจมากขึ้นแน่นอนนะพี่เจี๊ยบถ่ายให้ดูนะ เป็นแบบเนี่ยดูแบบนี้ แล้วก็ curve ด้านข้าง เก็บเนียนละเอียดนะคะ ดูมีความแบบ curve แบบเสริมให้หน้าผากแบบดูแคบลงนะสองฝั่งก็จะเห็นประมาณนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราไปไล่ดูด้านบนกัน ด้านบนดูแน่นนะคะ จากที่มีความขาวตอนแรกก็คือแน่นสวยนะ เดี๋ยวช่างเจี๊ยบให้ดูด้านหลังอีกทีนะ ทุกคน อาจจะแบบขยับยากนิดนึง เอ๊ะ เหมือนจะกล้องติดไฟก่อนนะคะ กล้องมันติดไฟแฟลชแป๊บนึง เนี่ยค่ะ ด้านข้างตรงนี้ ด้านบนมองออกไปดูเหมือนผมหนาขึ้นเลยนะ จากตอนแรกที่มีความบางเห็นไหมคะ ผมหนาขึ้นชัดเจนมาก เพราะว่าเนี่ยช่างเจี๊ยบสักเข้าไปก็คือ เห็นเหมือนมีเส้นผมเพิ่มขึ้นมานะคะ ทันทีแบบสวยเงาใสๆนี่ก็คือเงาแสงจากด้านบนนะ แสงไฟจากด้านบน แล้วก็เนี่ยดูแบบถ้าสมมติไม่มีแสงเนาะ ถ้าสมมติไม่มีแสง ช่างเจี๊ยบไปดูว่าจะรู้สึกแบบ เห็นความดำที่สวยแบบ สวยมากๆ คือแสงมันเยอะไป โอเค แล้วก็ดูด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ จะมีความเหมือนแบบ เห็นไหมคะ ความสวยความขาวหายไปเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะหายไปเลย เห็นเป็นผมหนาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เนี่ยมองกลับไปดูสวยมากๆนะคะ ดูดีมากๆ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย มองใกล้ๆดูสวยเหมือนผมจริงนะคะ ดูสวยแบบนี้ลองดูกัน โอเคค่ะ